ในนามของนายอำเภอ นะครับที่เป็น
นะคะ
ขอบคุณนะครับท่านนายของนายอำเภอนะครับ นำคณะที่
อำเภอไชยวาน
มอบสิ่งของในวันนี้
ท่านปลัดอาวุโสนะคะรักษาราชการรวมมูลค่าเงินสด
สุดยอดอำเภอไชยวานขอบคุณทุกท่านเป็นอย่าง
ซึ่งเป็น 8,743 บาท 50 สตางค์ 2,000 บาทนะคะ ที่การที่ด้านหน้า ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ด้วยนะคะ
ดูเข้าแถวรับประทานอาหารนะครับเราใกล้จะถึง
อิ่มใจและอิ่มท้องกันเลยทีเดียวค่ะ แหนมครกนะคะบริษัทอุดรกิจ41992จำกัดและชาลีมีบริการชานมวุ้นมะพร้าวและ
คุณสำเนียงวรรณสิริแล้วก็คุณขนมเค้กกล้วยหอมใส่ฝอยทองด้วยใส่
คณะกรรมการเหล่ากาชาดทีม3นะคะ
ต่อแถวกันยาวทีเดียวค่ะ
ค่ะ คณะกรรมการเหล่ากาชาดทีม4ค่ะสนับสนุน
ปี 2542 The Queen Studio นะคะ 400 แถวทีเดียวค่ะ คุณกัญจสรเกียรติไกรวันสิริ สนับสนุนไอศกรีม1ถังนะคะ200ด้วยค่ะ
ในช่วงมาถึงแล้วนะคะสามารถที่จะรับด้วยนะคะมีขนมมีอาหาร เครื่องดื่มอ๋อการเรียนบำเหน็จพันปีหลวงเป็นเวลา 90 นั้นนะคะพิธีกรจะเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีที่ปรึกษา
ลงเวทีในจุดด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้ทีมต่างๆได้ขึ้นได้ลง
นี้เช่นเคยค่ะกำหนดจัดงานประธานีนะคะแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลง ราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีขอเรียนเชิญค่ะ
งานศาลเจ้า
เลิศสุบินปลัดจังหวัดอุดรธานีกล่าวรายงานค่ะ
กาชาดจังหวัดอุดรธานี ผมในนามผู้แทนของคณะหัวหน้าส่วนราชการ อาจจะเป็นสิ่งของที่จะใช้ในกิจการด้านในวันนี้นะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนทราบดีแล้วนะครับสงเคราะห์ตามพันธกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดบัดนี้นะครับในที่ประชุมแห่งนี้พร้อมแล้วนะครับให้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนี้พร้อมให้ท่านอาจจะให้
ขอบคุณท่าน ปลัดจังหวัดนะครับในฐานะ เลขานุการ ท่านหัวหน้าส่วนที่ผมได้เข้าทำงานที่อุดรธานี หนึ่งงานของกาชาด1 ปีที่ผ่านมาก็เป็น ผลจากการร่วมไม้ร่วมมือของพี่ๆน้องๆทุกส่วนราชการ ในวันที่ 21 เมื่อปีที่แล้ว การส่งต่อความช่วยเหลือการดูแล ตามพันธกิจตามภารกิจหน้าที่ของกาชาด ในห่วง1 ปีที่ผ่านมา ก็จากการร่วม สำหรับวันนี้ ก็ได้เห็นภาพแห่งความ มีน้ำใจความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวอุดรธานีอีกวาระหนึ่ง ซึ่งรู้สึกด้วยความเคารพจริงๆผมตื้นตันใจจริงๆฮะและได้เห็น พี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ ได้ส่งต่อให้กับกาชาดเพื่อ นำพาไปให้กับ พี่น้อง ชาวอุดรธานีโดยเฉพาะ กลุ่มก้อนของผู้ที่ สมควรได้รับความช่วยเหลือ มันทุกครั้งที่เกิดภัยทุกครั้งที่เกิดเหตุทุกครั้งที่มีความเดือดร้อนเกิดขึ้น น้ำใจของท่านทั้งหลายก็จะส่งสู่ไปถึงพี่น้องประชาชน เหมือนกับทางราชการ ไม่ได้มีงบประมาณ สำหรับที่จะไปดำเนินงานตามกรอบภารกิจของตัวเองแต่ งบประมาณหลัก นอกเหนือจากการบริหารจัดการส่วนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดไทย หลักจริงๆอยู่ที่ น้ำใจไมตรีของท่านทั้งหลายที่ได้ส่งให้ในวันนี้ เป็นผมในนาม ของ ที่ปรึกษาของกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัด แล้วก็พูดได้เลยว่าในนามของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีต้องกราบขอบคุณท่านทั้งหลาย ไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วก็ขอได้มั่นใจว่า ทุกบาททุกสตังค์ ทุกสิ่งของที่ได้นำพานำส่งในวันนี้ จะส่งถึงมือพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องผ่านการ บริการการบริหารจัดการ ที่มี ความคุ้มค่าที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เจตนารมณ์ความมุ่งหวังของท่าน บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ ผมต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับ
คุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับมอบให้ขึ้นมาบันไดทางนี้นะครับทางซ้ายมือผมนะครับแล้วก็ คณะกรรมการกาชาดครับทีมที่หนึ่งครับ ทีมที่หนึ่งครับขึ้น
อุดรธานีนำโดยท่านอรพินพิพัฒน์วิไลกุลค่ะ
ทีมที่หนึ่งครับเชิญครับ
เรียนเชิญคณะกรรมการเหล่ากาชาดชุดที่1ด้วยนะคะ
ค่ะในลำดับแรกปตท.สผ.โครงการสินภูห้อม 100,000 บาทนะคะลำดับที่ 2 ครอบครัวต้อยติ่งนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีโดยคุณอรพินพิพัฒน์วิไลกุล จำนวนเงินสด 100,000 บาทค่ะ บาทค่ะ
และขอเรียนเชิญเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมอำเภอหนองวัวซอ เทศบาลตำบลนิคมสงเคราะห์หนองวัวซอ ร่วมบริจาคทรัพย์สิ่งของ 170,000 เรียนเชิญเตรียมความพร้อมนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนบาทค่ะ
ค่ะนำทีมโดยท่านพัฒนาการจังหวัดอุดรธานีท่านคำพวงนะคะและทีมงานแล้วก็เป็นคณะที่มาสนับสนุนเราในทุกๆปีด้วยนะคะที่อยู่เวทีชมรม
ค่ะ ลำดับต่อไปเตรียมความพร้อมนะคะ ค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีนะคะ ยอดบริจาคทรัพย์สิ่งของ
กันสักหน่อยหนึ่งให้ผู้ส่งมอบยืนด้วยครับ
กองบิน ลำดับต่อไปเตรียมความพร้อมกองบิน 23 อำเภอศรีธาตุอำเภอบ้านผือ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและค่าบริจาคทรัพย์สิ่งของ 95,240 บาทค่ะ
อ๋อทีมที่3นี่เยอะเลยกรรมการทีมที่3นี่
ลำดับต่อไปเตรียมความพร้อมนะคะอำเภอศรีธาตุอำเภอบ้านผือ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและ สำหรับท่านที่อยู่นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ มอบเกลือไอโอดีน 2,000 กิโลกรัมมูลค่า 30,000 บาท และส่วนของอำเภอบ้านผือนะคะ บริจาคทรัพย์สิ่งของ 122,040 บาทค่ะ ลำดับต่อไปเตรียมความพร้อมนะคะมณฑลทหารบกที่ 24 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงลำดับต่อไปเตรียมความพร้อมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและประชาชนทุกกลุ่มวัยทุกช่วงวัยเลยนะคะ จังหวัดอุดรธานีเตรียมความพร้อมค่ะ
สำนักงานจังหวัดอุดรธานีมอบเงินสดจำนวน 10,000 ประจักษ์ศิลปาคมค่ะ
อำเภอประจักษ์ศิลปเตรียมความพร้อมค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะอำเภอหนองแสงนำโดยท่านปลัดอาวุโส
บริจาคทรัพย์สิ่งของนะคะ 2,000 บาทค่ะ
ทีมที่1เตรียมความพร้อมนะครับจะได้ขึ้นบนเวทีแล้วครับ
ลำดับนี้ค่ะสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุดรธานีโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเซนสำนักงานจัดหาง
เป็นสิ่งของนะคะทั้ง มูลค่า 2,500 บาทนะคะลำดับนี้ชมรมอาสารักษาดินแดนกองพันนเรศวรอุดรธานีนะคะรวมมูลค่าทั้งสิ้น 81,243 บาท 50 มอบสิ่งของมูลค่า 21,200 บาทค่ะ ขออภัยค่ะจะเป็นโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเซนและร้านสถาพรอำเภอนายูนางสาวราตรีบุญยอดอำเภอเมืองอุดรธานี
สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีและคณะกรรมการเหล่ากาชาดทีมผัดค่ะ
นำทีมโดยท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอำเภอกุมภาวาปีค่ะมอบเงินสด 35,000 บาทนะคะสิ่งของ 184,591 บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งสิ้น 219,591
102 บาทค่ะ
อำเภอนายูงนำทีมโดยท่านนายอำเภอธงชัยบุตรวงศ์นะคะและคณะ
ท่านมอบเสร็จแล้วอย่าลืมไปรับใบสัมมนาคุณใช่ไหม เห็นไหมเอายืดยืด
ลำดับนี้นะคะอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะนำโดยท่านชวิตป้องผันนายอำเภอเมืองอุดรธานีมอบสิ่งของมูลค่า 281,288 บาทค่ะ
ค่ะ ปีหน้าหัวหน้าต้อมเราจะขยับทรัพย์สิ่งของ 145,549 บาทค่ะ
ทวัฒน์พรหมโสภานะคะ
ถ่ายอีกชุดนี้ก่อน เดี๋ยวให้ชุดที่3จะขึ้นต่อไปครับ
สมเตรียมความพร้อมค่ะ ลำดับต่อไป และลำดับต่อไปนะคะต่อจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีศูนย์ป้องกันและบรรเทาบริจาคทรัพย์สิ่งของ 3,000 บาท
พร้อมข้างเวทีเรียนเชิญอำเภอสร้างคอม อำเภอน้ำ
และลำดับต่อไปอำเภอสร้างคอมนะคะ
มอบสิ่งของมูลค่าจำนวน 48,000 บาทค่ะ
ค่ะและ
ครับเสร็จชุดนี้เชิญกรรมการ
52,895 บาทนะคะเงินสด 43,551 บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้น 93,000
การค้าจังหวัดอุดรธานีและเซฟมาร์ทนะคะ เดจิตนะคะประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีประธานซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดอุดรธานี แล้วก็เป็นประธานอีกหลายๆประธานด้วยนะคะ ท่านเหมาเลยนะคะ
เพิ่งจะ
สักครู่สักครู่
ซ้อนไหลได้ค่ะซ้อนไหลได้
สักครู่อีก 2-3 ท่านไปเลยครับฝั่งนั้นเลยครับ
เรียนเชิญหน่วยงานเตรียมความพร้อมต่อจากกระทรวงการคลังนะคะสำนักงานสถิติจังหวัดอุดรธานีอำเภอกู่แก้วมูลนิธิเพื่อทนุ
ต่อจาก นี้ครับ
มูลนิธิเพื่อทนุบำรุงศาลหลักเมืองอุดรธานีนะคะ
มีบริจาคทรัพย์สิ่งของ 5,000 บาทค่ะ ลำดับต่อไปตลาดโพ เรียนเชิญค่ะ
มาอุดรต้องนอนเดอะปรินเซสนะคะ มอบสิ่งของนะคะ แล้วก็สนับสนุน
นะครับกรรมการเหล่ากาชาดทีมที่2ครับ
ESM โดยบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานีนะคะ
เชิญทีมที่2นะครับรอ
เป็นเมืองข้าวเม่าโลกเลยนะคะนาฬิกาเป็นต้นไปเรื่อยๆนะคะจะรับใบละ100 บาทนะในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ด้วยนะคะรางวัลใหญ่ของเราก็ไม่ทำให้ชาวอุดร
พร้อมนะคะแล้วอีกประมาณ 5 นาทีค่ะจะเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดท่านรองนายก ลำดับต่อไปที่เตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะคะอำเภอทุ่งฝนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรบริจาคทรัพย์สิ่งของ 5,000 บาทค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านค่ะ